นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าในวันนี้ทางกรมการค้าภายในได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์และการจำหน่ายสินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่มอบหมายให้กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามสถานการณ์การค้าและไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับราคาขึ้นซึ่งจากการติดตามการจำหน่ายสินค้าในตลาดที่ตลาดปากน้ำโดยมีเจ้าของตลาดร่วมตรวจสอบด้วยพบว่าในปีนี้ประชาชนเริ่มเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นราคาสินค้ายังคงทรงตัวถือว่าสินค้าต่างๆมีเพียงพอกับความต้องการของประชาชนและมีจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง
ครับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ การจำหน่ายนะครับ แล้วก็สถานการณ์การจำหน่ายขายสินค้านะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ที่มอบหมายให้กรมการค้าภายใน แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ติดตามสถานการณ์การค้านะครับ แล้วก็ไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับจากการติดตามตรวจสอบนะครับ การจำหน่ายสินค้าในตลาดสดนะครับ วันนี้มาที่ตลาดปากน้ำนะครับ ก็มีท่านเจ้าของตลาดนะครับ ผู้บริหารตลาดนะครับ คุณคุณพี่ธิติมานะครับ ร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ ก็พบว่านะครับปีนี้นะครับก็ประชาชนก็เริ่มมีเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ ราคาก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ก็ถือว่าสินค้าต่างๆนั้นมีเพียงพอนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากการติดตามตรวจสอบก็พบว่าปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีการซื้อขายเนี่ยที่จำนวนน้อยลงนิดนึงนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการไปทานนอกบ้านส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะซื้อไปทำเองน้อยลงนะครับนะก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากหยุดหลายวันนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับในเรื่องของสินค้าเกษตรต่างๆนะครับ ก็ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับบางตัวก็มีอาจจะขยับเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ แล้วก็สภาวะอากาศที่ร้อนมากนะร้อนจัดนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักนะครับ แต่ก็ราคาสดใกล้ๆเคียงนะครับ อาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับหนึ่ง หนึ่งบาทสองบาทนะฮะไม่เกินห้าบาทนะครับนะครับก็ส่วนแล้วก็มีบางรายการที่มีการปรับลดลงด้วยนะครับ ก็เป็นไปตามภาวะตลาดนะครับนะฮะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในสถานการณ์ปีนี้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับ ก็สินค้าต่างๆ ก็ไม่ได้มีการปรับราคาแพงขึ้นมากแต่อย่างใดนะครับนะฮะสำหรับราคาสินค้าเกษตรนะครับ ในภาพรวมนะครับ ถ้าพูดถึงข้าวนะครับข้าวเปลือกนะครับ ราคาข้าวเปลือกนะครับ ปีนี้ก็ยังคงตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่นะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อต่อตันนะครับ เป็นข้าวข้าวแห้งนะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับ ก็ยังสูงกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพั พันสี่สิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าสูงกว่านะครับสำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็ทรงจากเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับนะฮะก็ แต่แล้วก็สูงกว่าปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับก็ถือว่าเป็นปีทองของชาวนานะครับสำหรับข้าวเปลือกเจ้านะครับซึ่งตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวกันอยู่นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับแล้วก็ราคาที่ดีนะครับปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับก็ถือว่าเป็น ราคาที่พี่น้องชาวนาพอใจนะครับแล้วก็สำหรับข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับก็ปรับสูงกว่าปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบสี่ บาทนะครับในภาพรวมนั้นนะฮะในเรื่องของข้าวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับมันสำปะหลังนะครับในภาพรวมเฉลี่ยก็อยู่ที่สามบาทยี่สิบนะครับถึงสามบาทสี่สิบนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับก็ถือว่าราคายังดีอยู่แต่ก็ยอมรับครับว่าอาจจะปรับย่อลงมานิดนึงนะครับก็เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องฝากพี่น้องชาวสวนชาวไร่มันด้วยนะครับก็ต้องเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตนะครับให้ได้ครบอายุนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดเง่าเอาดินออกอันนี้เนี่ยจำเป็นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราทำมันคุณภาพดีนะครับเราก็จะได้ราคาดีนะครับถ้าเรามีสิ่งเจือปนไปเยอะนะครับมันก็จะต้องถูกตัดทอนไปนะครับสำหรับราคาข้าวโพดนะครับราคาข้าวโพดก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงนะครับนะครับเฉลี่ยที่ เก้าบาทห้าสิบสาม นะครับสูงสุดก็อยู่ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ นะครับก็ยังถือว่าราคายังอยู่ดีอยู่เลยนะครับสำหรับราคาปาล์มน้ำมันนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าบาท สี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ นะครับนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ นะครับก็อาจจะย่อจากเมื่อวานนี้ลงมานิดหน่อยนะครับนะก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับฝากพี่น้องชาวสวนปาล์มนะครับสามารถติดตามได้นะว่าอ่าลงอ่าลงสกัดนะครับลานตรงไหนเปิดปิดเปิดอย่างไรนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับอ่าหรือที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในก็ได้นะครับจะได้ตรวจสอบได้ว่าลานอ่าเทนะครับลาลงสกัดที่ไหนยังไงเปิดปิดอย่างไรนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะนั้นแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ก็เราได้มีการประสานกับทางตัวแทนของ ชาวไร่ ปาล์มนะครับขอให้ทยอยในการตัดปาล์มไปจำหน่ายนะครับเพื่อจะได้ผลปาล์มไม่เสียหายนะครับจะได้ได้ราคาด้วยนะครับนะครับตอนนี้ก็ถือว่าปีนี้ก็ปาล์มนี้ก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับแล้วก็ราคาก็ยังดีอยู่นะครับ สำหรับเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูก็ในภาพรวมก็ราคานะครับก็อยู่ที่เฉลี่ยที่สองบาท หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับ นะก็ถือว่าเป็นราคาที่ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้เลี้ยงนะครับก็ฝากรณรงค์ พี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ขอให้ฝากหมูนะครับเนื้อหมูไว้เป็นเมนูหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เราก็ทานหมูกันนิดหนึ่งนะครับนะครับเพื่อช่วยให้กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูด้วยนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับผู้เลี้ยงหมูก็ได้พยายามที่จะเพิ่มปริมาณเนื้อหมูเข้ามาในระบบนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงที่มีการติด ไวรัส เอ เอส เอส นะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติก็ฝากนะครับว่าพี่น้องประชาชนก็ มีเมนูหมูว่าเป็นทางเลือกด้วยนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับสำหรับราคาปาล์มน้ำมันนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับราคา น้ำมันปาล์มบรรจุขวดหนึ่งลิตรนะครับก็ยังอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับเฉลี่ยสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็แต่บางที่นะครับก็มีการจัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทก็มีนะครับก็ถือว่าราคานั้นสอดคล้องนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกับทาง ทั้งสมาคมโรงสกัดโรงกลั่นนะครับเป็นประจำนะฮะนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วตอนนี้เองนะครับในเรื่องของปริมาณน้ำมันปาล์มดิบนะครับใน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 แท้งของเรานะครับตามมิเตอร์ real time เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ตันนะครับเพราะนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ น่าพอใจนะครับก็ทำให้ราคาปาล์มนั้นยังคงไปได้ดีนะครับ นะครับสำหรับราคาไข่ไก่นะครับ <coughs> ราคาไข่ไก่ก็เฉลี่ยอยู่ที่สามบาทสี่สิบนะครับนะ เป็นราคาไข่ไก่ไข่ครับไอไข่อ่าเป็นราคาไข่คะหน้าฟาร์มนะครับส่วนไข่ไก่เบอร์สามนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์นะครับนะฮะก็ราคาก็ ทรงๆนะครับใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบสองก็อยู่แถวๆนี้ครับนะครับก็ช่วงนี้เองก็ฝากไข่อีกอันนึงนะครับจะช่วยบริโภคนิดหนึ่งนะครับ นะครับ <coughs> สำหรับในเรื่องของปลานะครับ <coughs> ก็ราคาทรงนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ค่อนข้างราคาทรงๆมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับโดยราคาปลานิลนะครับเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับทั่วประเทศอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับปลาทับทิมเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับกุ้งขาวเจ็ดสิบตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับแต่มาที่ตลาด ปากน้ำนี่นะครับอาหารทะเลค่อนข้างถูกนะครับค่อนข้างถูกก็นะสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ อยากจะมีเมนูอาหารทะเลก็มาที่ตลาด ปากน้ำได้นะครับก็มาไหว้พระมาเที่ยวตลาดต้องชมนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับแล้วก็อาจจะ แวะตลาดนะครับปากน้ำนะครับซื้อสินค้าซื้ออาหารนะครับไปในการบริโภคนะครับกับพี่น้องนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ นะครับสำหรับผักนะครับเมื่อกี้ผมก็เรียนไปแล้วนะครับว่าผักนี้ก็ ขึ้นลงนะครับตามสถานการณ์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ราคาทรงๆนะครับอาจจะมีปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็บางตัวก็มีการปรับลงด้วยนะครับอย่างผักบุ้งจีนนี่ก็ถือว่าราคาก็ปรับลดลงมานะครับส่วนตัวอื่นๆนั้นนะครับก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นบาทสองบาทนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับก็ถือว่าปีนี้ก็ถือว่า สถานการณ์ในการบริโภคนั้นนะครับก็อาจจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะ มีกำลังซื้อเข้ามาอาจจะน้อยลงไปบ้างนิดนึงแผ่วไปกว่าปีที่แล้วหน่อยนึงนะครับแต่ก็ถือว่ายังไปได้อยู่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าปีนี้อาจจะ อ่อนไปหน่อยนะครับอ่อนกว่าปีที่แล้วหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับก็ฝากนะครับสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปตะวันออกตะวันตกนะครับไปอีสานกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปแวะตรงไหนนะครับซื้อสินค้าพบเห็นว่าไม่ปิดป้ายแสดงราคานะครับสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะครับก็ฝากไปถึงพ่อค้าแม่ขายทุกท่านนะครับ จำหน่ายสินค้าขายสินค้าต้องปิดป้ายแสดงราคานะครับถ้าไม่ปิดป้ายแสดงราคานะครับโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับและถ้าฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับถ้าพบว่าเป็นการกระทำอย่างนี้นะครับมีนิสัยแบบนี้ไม่น่ารักนะครับโทษจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเตือนแล้วนะครับถ้าเจอจับปรับสูงสุดจริงๆนะครับ